ที่วัดธาตุพนมครับผู้ชมครับพุทธศาสนิกชนชาวไทยและก็ชาวลาวนะครับร่วมพิธีเวียนเทียนนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับคุณผู้ชมครับนางรณิดาเหลืองทิติสกุลครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนำคณะหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจเหล่ากาชาดนะครับพร้อมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวจังหวัดนครพนมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและกาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับจากนั้นครับเพิ่นก็ได้ประกอบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครพนมนะครับร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมและวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนนะครับได้น้อมรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยโดยการมีส่วนร่วมในกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในมิติศาสนาพร้อมทั้งน้อมนำหลักธรรมที่เกี่ยวข้องนะครับไปปรับใส่ในชีวิตประจำวันเพื่อยกระดับคุณธรรมหาด้านและก็ให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันด้านสังคมมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้นะฮะก็เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวไทยให้คงอยู่สืบไปซึ่งภายในงานกับมีพระพุทธศาสนานะครับขออภัยครับซึ่งภายในงานกับมีพุทธศาสนิกชนครับข่าโอกาสพระธาตุพนมลูกพระธาตุพนมนะครับทั้งชาวไทยและก็ชาวลาวนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนชาวจังหวัดนครพนมนะครับร่วมพิธีเวียนเทียนเป็นจำนวนมากต่างเดินทางนะครับมาร่วมทำบุญกราบไหว้บูชาขอพรองค์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองบรมเจดีย์นะครับอายุเก่าแก่มากกว่า สองพันห้าร้อย ปีภายในบรรจุอุรังคธาตุนะครับหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลของเจ้าของแก่ครอบครัวของเจ้าของนั่นเองนะครับโดยวันมาฆบูชาในปีนี้ครับอยู่ในช่วงการจัดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ฮอดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำนะครับ